ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ วันนี้เรามาเอาเจ้าก้านยาวนะครับ คีบไม้เพื่อเอาไปขายนะครับ คุณหนุ่ยมิวหนูขายนู่น อ่ะ สั่งไป จัดเลย จัดเลย
นี่
อ้าว
ឲ្យវារៀងខាងเลย
อ๋อ เออ ฟังไม่ออกแล้วนี่ ฟังภาษาเขมรไม่ออกเลย <laughs> อ่ะ เราแปลงทำเป็นปากคีบนะครับ อ่ะ มาดูเจ้าก้านยาวทำงาน โอ้ นี่แหละ
បាទ បាទ
อ่ะ ภาษาอะไรเนี่ย บาทบาทเนี่ย อ่ะ กึ๊บ
យកមកដាក់ទូត្រេះសារអរដឺមុខមក
เครื่องนี่นิ่มกริบเลย
យកដាក់ទូត្រេះសារសឹមដឺមុខមក ឬបើដើរមកបានក៏ដើរមក
อ๋อ เดินมาได้ก็เดินมา
เออ
อ่ะ
วางไว้ก่อนก็ได้
อ่ะ เออ จัดเลย จัดเลย จัดเลย
แต่มึง
เดินอีกหน่อย
ยืดหวาน เออ เอา โอเค เอียง เอียง ปัดตกใส่บ้านอะ
เอา ดันนิดหน่อย ดันนิดหน่อย มือมันหนักนะครับ มันโยก เออ
เฮ้ย
โอเค อ่ะ ปัด
ดึงกลับมาคืน ฮะ ใครไปรีนใจเลย มาเปลี่ยนมวย
ปัดหัว โอ้ ยืดแล้วครับ ยืดแล้ว ยืดแล้ว โอ้ เออ นั่นแหละ
พอ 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 เอานี่ไปใส่คืน ไม่นิ่มเลย เอาเดี๋ยวผมลองงัดดูก่อน
มันหนักครับมันหนัก
งัดไหวไหม
เฉพาะแขนมันนี่ก็ ปาไปเกินตันแล้วเอ้ยเกือบตันนะครับ <laughs>
เอา
หลายกิโลนะครับ
ดัน โอเค
ก็หลายร้อยกิโลอยู่
ยกขึ้นยกขึ้น พอวางโอเค
โอเคแปลว่าอะไร
ตกลง
อ๋อ
เนี่ย
<laughs>
ลองได้นิดนึง
อ่ะ
อันนี้
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มันจะ ใช้งานยากนิดหน่อยครับเพราะว่ามือมันหนัก นี่ อุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้ว
ยืดหน่อยยืดหน่อย เดี๋ยวสิลูก โอเคครับลง เลย
เลย
นิ่ง
เลย
โอเค
เค นู่นมีนู่นยื้อ
เนี่ย ไว้ก่อนไว้ใส่รูนี่ก่อนค่อยใส่ ไหน นี่ พาไปไหนก็ได้เพราะจานเอามาใส่ตู้
โอเคโอ้
ไปดูหน้า ถอยหลังหน่อยอ่ะ ดูนู่นเลย
ย้อนแสงนิดหน่อยครับ
ครับนั่นแหละวางเลย
ให้พี่ชายครับก็ยังไม่นิ่งนะครับ ยกขึ้นบนหน่อย แมนนั่นแหละ
เฮ้ยแมนจังซี่แหละก็ อันนี้ก็ได้วางไว้ตรงนี้เลย นี่ครับข้างหน้าเนี่ย
สั่งได้สั่งแล้ว สั่งเอา สั่งเอาด้วย
เออ
ไอ้คน
หมอนี่มันทำงานเก่งเนาะ มันเร็วกว่าเครนตัว
เร็วอยู่ แต่ยังไม่ชำนาญมันนั่นแหละ
รถอะชำนาญ คนขับไม่ชำนาญ
นั่นแหละ เรายังไม่ชินมือ ถ้าชินมือนี่ แป๊บเดียวเนี่ย ไม่ถึง 30 นาทีเนี่ย เรียบร้อย
หน้าเลยครับพ่อ ช่องเมื่อกี้ อ๋อ โอ้ เกิน เกิน ลง ลงเลย เอ้ย นิ่มๆ หน่อยวะ
เอ๊ะ แค่นี้ก็นิ่มแล้ว
รถผมพัง เนี่ย ตัวนี้
อ่ะ ตัวไหน ตัวไหน ไอ้ตัวใหญ่นี่นะ
ครับ
เอามาดูกันว่า ไอ้ตัวเนี้ย ตอตัวเนี้ยเป็นตอยูคานะครับ ที่ผมขุดมานะ ตัวนี้จำได้
อ๋อ
ปึ๊บ อย่าหนีบแรง พอดี พอดี
ข้างหน้าเลย
อ่ะ
นั่นละ
เบาเบา เออ นี่แหละ
เล็กน้อย
เอ๊ะ ไม่ใช่รถเราที่ไหน <laughs> เออ ใส่ยังไงก็ได้ ไม่ใช่ของเราที่ไหน
ครับ ก็เร็วเว้ย
นี่ก็
ยังไงก็ได้พ่อ ให้มันติดช่องนี้
อ่ะ ดันเลย
เบี่ยง เบี่ยงไปเลยก็ได้
อ่ะ เบี่ยงไปนิดหน่อย
เอาไปเลย
ปื๊ดเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
ผมว่าต้องคีบวางนั่นแหละ ต้องคีบมันแล้วก็ไปใส่บนนั้น
เอา สั่งไป โอ้ กระดาษกระบาลตะปี
นั่นแหละ นั่นแหละ เบาๆ เด้อ เออ คีบเลยพ่อ ได้แล้ว คีบนิดนึง อุ้มแต่แค่มันนิดนึงอ่ะ เออ ยกขึ้น เบาๆ เออ นั่นแหละ สวย เนะ เมื่อกี้สวยแล้วล่ะ เอา เดินหน้า เดินหน้า โยก โยก ยืดหน่อย ยืดหน่อย วางนิ่งๆ เลย
แบบไหนที่ว่านิ่ม ที่ว่าที่ต้องการน่ะ จัดไป
เอาไอ้นู่นมา
อ่ะ สั่งเอาเลย
อันไหนก็ได้
นั่นแหละ อ่ะ ไม่ค่อยชัดนะครับ ไป โอ้ ตัวนี้นี่ใหญ่นี่
นี่แหละลุกเลย
โอ้
นี่
เอาอย่าแรงเกินเด้อพอดีพอดี โอ้หนีบแรงเกิน หนีบช่วงบน แมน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 อ๋อโอ้โน
เฮ้ยขาดแล้ว
ตัวล็อก คอครับ น็อตล็อกคอขาดพุดเลยอ่ะช่างมัน
เรียงเอาก่อนก็ได้เลย
หนักเด้ มันยกยาวไม่ได้มันหนัก
เอาแล้วหนีบกลาง
โอ้ยนี่ไอ้ต้นนี้ต้น
โอ้ยแล้วหนีบกลางหนีบได้อยู่ กลางใหญ่
อันนี้โตต้นจิกนี่ สวยเลย
ทำหอยด้ามแหละ กลางปู
จริงอ่ะ หนีบเลย อย่าหนีบแรงพอดีพอดี เงยโอ้ มันไม่ใช่เบาๆนะครับใหญ่นะนี่ เส้นรอบวงประมาณเมตรกว่านะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหน่อย หนักอย่างนี้เลยพอขึ้นตาช่างก็
ยิงเลยครับ
เบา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 โอเค แมนแล้วดันก้นนิดหน่อยก็ โอเคเลย
ดันไปดันไป
ดัน
ดันไป ดันไปครับ
โอเคครับ ก็กดติดตามป๊ายันแม็คโคด่วนด้วยนะครับสวัสดีครับ